รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
Best International Travel and Agency
สายการบินนกแอร์ We Fly Smiles
มิงกะลาบา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบันทึกท่องเที่ยวค่ะ สัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กันที่ประเทศเมียนมาค่ะ และเช่นเคย เต่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ยังคงมากับบุคคลสำคัญระดับประเทศ ไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะคะ ทั้งในและต่างประเทศเลยนั่นก็คือคุณหมอบีนั่นเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ง สวัสดีค่ะหมอบีเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
อันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว มีอะไรที่ น่าตื่นเต้น หรือจะมีเซอร์ไพรส์รอเราอยู่ไหมคะ
มันจะเซอร์ไพรส์ที่พูดไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเนี่ยแหละครับ
นี่แหละค่ะ คือความเป็นตัวตนของหมอบีที่รายการเราเนี่ยสนใจเราชอบมากๆนะคะ และในสื่ออื่นใดค่ะดิฉันเต่าก็ยังคงเป็นรับหน้าที่เป็นพิธีกรเฉพาะกิจนะคะ แทนคุณบุญกุลชลีอีกเช่นเคยค่ะ ที่นี่ค่ะหมอบี นี่คือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เรียกว่านักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวไทยเนี่ยนิยมที่จะมามากเลยค่ะ ด้านหลังของเราก็คือเจดีย์โบตะทาว
อือฮึ
เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุค่ะคุณหมอบี
พระเกศา
ก่อนที่จะไปใช่ก่อนที่จะไปที่ เจดีย์ชเวดากอง แต่นอกจากนั้นแล้วไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ ยังมีเทพทันใจ แล้วก็มีเทพกระซิบด้วยค่ะคุณหมอบี เอาล่ะเดี๋ยวนี้อาจจะขออนุญาตถามหมอบีว่า หลักในการขอพรหรือวิธีการต่างๆเนี่ยทั้งในรูปแบบของคนท้องถิ่น หรือในคติหรือรูปแบบของหมอบีเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
นั่นแหละมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยแหละครับ
อ่าเดี๋ยวเรามารอฟังกันได้นะคะ กับสถานที่นี่ค่ะเจดีย์โบตะทาว ตอนนี้ค่ะหมอบีเราได้พาหมอบีมาอยู่ตรงทางเข้าก่อนที่เราจะได้เข้าไปสักการะพระเกศาธาตุ
ชอบมากคือปกติเนี่ยถ้าเป็นเจดีย์อื่นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้เข้า
ค่ะ ค่ะ
แค่ขึ้นไปก็ยากแล้ว
ใช่เพราะว่าจะให้อยู่บริเวณภายนอก
โอ้ แล้วนี่คือได้เข้าแล้วแบบเข้าไปข้างในเลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็เลยมีลักษณะอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าวิหาร
อ๋อ
วิหารก็คือเราสามารถเข้าไปได้ด้วย
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะได้เขาบอกที่นี่เป็นจุดที่คนท้องถิ่นเนี่ยนิยมที่จะมานั่งสมาธิสวดมนต์เพราะถือว่าเป็นจุดที่ได้นั่งและสื่อจิตไปใกล้กับพระเกศาธาตุมากที่สุดคือที่ข้างนอกเนี่ยไม่ใช่ตกแต่งสวยธรรมดานะคะหมอบีแต่ด้านบนจะมีภาพจิตรกรรมที่เป็นการเล่าเรื่องราว
อ๋อ อ๋อ เรื่องราวเรื่องไออันการอัญเชิญพระเกศาธาตุตามความเชื่ออันนี้ก็ว่ากันอ๋อแล้วมีภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะใช่ มีภาษาอังกฤษด้วยเผื่อที่ชาวต่างชาติจะได้เข้าใจได้ง่ายแต่ไม่ได้มีแค่พระเกศาธาตุอย่างเดียว
ครับ อืม
กลับมีเหล่าบรรดาเขาเรียกว่าเครื่องทรงของเก่าของโบราณต่างๆประดิษฐานไว้ในนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันแต่ก่อนเข้าไป
อยู่ในนี้ อ๋อ ครับ
มีสัมผัสอะไรบ้างไหมคะ
<laughs> เขาเรียกว่าสถานที่มันสัปปายะ
ค่ะ
สัปปายะแปลว่ามันเหมาะสมเหมาะสมกับการเจริญสติเจริญปัญญาอะไรเงี้ยเข้าไปมันก็จะอาจจะรู้สึกแบบรู้สึกขลังเนาะรู้สึกแบบโหดีจังเลย
ค่ะ
ก็จะได้ทำสมาธิได้ง่ายอย่างเงี้ยน่าสนใจไปดูดีกว่าครับ
ตรงนี้ก็คือพระเกศาธาตุที่เป็นจุดที่ ชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยนะคะก็นิยมที่จะมา นั่งสมาธิกราบไหว้ขอพรแต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวจะเห็นลักษณะของการทำทางเดินจะทำเป็นมุมซอกซอยต่างๆ
ใช่
อ๋อ
อันนี้สำหรับผมเนี่ย จุดนี้
ค่ะ
ของที่นี่ สำหรับผมตรงนี้คือที่สุดแล้ว
คนที่บนตะเท้า
ใช่พระพุทธนันอูเนี่ยคือพระพุทธรูปที่สวยที่สุดของเมียนมา
ค่ะ อ๋อ
คือครบองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยกำลังลงตัว
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเป็นบ้านเรานะประเทศไทยเราจะบอกว่าพระพุทธชินราช
ค่ะก็คือสวยที่สุด
สวย อ่าที่สุด
ค่ะ
ถ้าของเมียนมาต้องที่นี่
อ๋อ
คือถ้ามองไปไม่ว่ามุมไหนก็ตามอ่ะคือมันงดงามมันอ่อนช้อยทั้งใบหน้าทั้ง
ค่ะ ที่สว่างสุขทองคำด้วยค่ะ
อาอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย นี่คือต้องบอกว่าเป็นต้นแบบความงดงามของพระพุทธรูปในศิลปะแบบเมียนมา
เอาละค่ะหมอบีหลังจากที่ ไปหาพระเกศาธาตุมาแล้วไปในเจดีย์มาแล้วนี่คือจุดที่เป็นที่นิยมมากและเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าเทพทันใจของคนไทย
ครับ
ที่พม่าจะต้องมาไหว้ที่นี่จะต้องเอาเงินมาม้วน
อืม
เป็นเป็นกรวยอันนึงแล้วก็เอาเงินตัวเองเนี่ย
อืม
ที่เราอยากจะได้กลับไปนะใส่ไปเสร็จปั๊บก็เอาหน้าผากไปจรดอ่ะให้ท่านจิ้ม
จิ้มจิ้มอืม อืม
นิ้วปัจจุบันเนี่ยขององค์เนี้ยก็คือเป็นใช่ค่ะสร้างขึ้นมาใหม่เพราะว่านิ้วเดิมหัก
หมดแล้ว
หักเพราะคนไทยมาถึงปั๊บหลับตาหลับตาจิ้มจิ้มปักเข้าไปเลยหักแล้วค่ะแล้วก็จะมาเอาผ้ามามามาถวายไงค่ะมาห่มแล้วก็มานวดเหมือนนวดปู่นวดผู้หลักผู้ใหญ่
ปากเข้าไปเลย โอเค อ่า เนี่ย
ใช่แล้วก็กระเป๋าตังมามาลูบที่ที่คทาที่ไม้เท้าเพราะเข้าใจว่าไม้เท้าของคนสมัยก่อนเป็นคนคนร่ำรวยคนมั่งคั่งเอากระเป๋าตังมาลูบค่ะแล้วก็เงินเข้ามาปุ๊บปุ๊บ
โอ้
แล้วที่ชื่อเทพทันใจเพราะว่าขอพรแล้วโอ้สำเร็จผลไวมากทันใจเป็นที่นิยมมากค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
สำหรับหมอบี
ครับ
ที่นี่เป็นยังไงคะ
สิ่งนี้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มีชื่อที่คนเมียนมาเขาเรียกเนี่ยเขาเรียกว่าณ ณหรือว่า
นะหรือนัดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ่อคนไทยไปแปลง
ค่ะ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อู้
ใช้คำว่าแนก หรือนัด
อ๋อ
อืมแต่ชื่อเดิมคือณนอหนูสระอะเนี่ยแหละนะ
ค่ะ
ณมาจากภาษาบาลีคำว่านาถะ
เหมือนที่เสื้อหมอบีเลย
นาถะแปลว่าที่พึ่ง
อ๋อ
คือคนสมัยก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะมีพุทธศาสนาเข้ามาเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณก็คือพูดง่ายว่าไหว้ผีไหว้วิญญาณนั่นแหละ
ค่ะ อืม เหมือนกับที่เขาใช้คำว่า
ไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่
ลัทธิลัทธิผีศาสนาผี
อะไรอย่างนั้น
แบบนั้น
ใช่เขาก็ไหว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นที่พึ่งของเขาคือผี
ค่ะ อืม
วิญญาณบรรพบุรุษ
ค่ะ
อย่างเงี้ยผมว่าก็ดีนะงดงามดีคือนับถือบรรพบุรุษมีความกตัญญู
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของนะ
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
Best International Travel and Agency.
บ้านระเบียงขาว
แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่จุดสุดท้ายตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดที่อยู่ด้านนอกของบริเวณเขตของเจดีย์โบตะทาวที่เขาเรียกว่าเทพเทพกระซิบ
กระซิบ
คือคือ
คุยกันเบา
ต้องกระซิบต้องเบาๆด้วยความเชื่อหรือตำนานพื้นบ้านเนี่ยเล่าสู่กันฟังต่อมาว่าท่านเนี่ยเป็นธิดาของพญานาคแล้วก็ถือศีลครองธรรมไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะหมอบีแล้วก็ตั้งจิตภาวนาว่าเตนเนี่ยจะขอค้ำชูพระพุทธศาสนา นะคะแล้วแล้วช่วงนี้คือคืออีกสิ่งหนึ่งคือท่านเนี่ยมีพระพักตร์ที่งดงามมากเนื้อตัวเนี่ยสะอาดไปหมดแล้วจะมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ช่วงนี้พอดีเป็นเข้าพรรษาพอดีค่ะท่านก็จะนุ่งห่มด้วยเป็นเครื่องสีชมพู
ครับ สีชมพู
คือถ้าเป็นแม่ชีบ้านเราจะเป็นนุ่งห่มขาวห่มขาวเนาะคนนิยมมาขอพรโดยเฉพาะอาชีพโดยอาชีพการแต่งหน้า
ครับ
ช่างแต่งหน้า
โอเค อะไรที่ความสวยความงาม
ใช่ก็จะมาขอพรว่าขอให้เวลาได้แต่งหน้าดาราแต่งหน้าแขกต่างๆนะคะให้สวยสดงดงามเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมแต่ไม่นิยมที่จะขอความรักเพราะว่าท่านครองศีล
ก็คือเป็นสตรีนางหนึ่งที่บอกว่ายึดมั่นในศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
อันดีงามหมั่นไหว้พระสวดมนต์ตั้งมั่นอยู่ในธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือมีความตั้งใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนชาวบ้านเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่อยากให้ส่งเสียงดังเพราะว่าเกรงใจนางเพราะว่านางเนี่ยต้องสวดมนต์ทำสมาธิเนี่ย
โอ้ ภาวนาอยู่เรื่อย
ก็คือให้พูดเบาๆก็บอกว่าเฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาจริงๆก็คือต้องบอกว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญมาก
ค่ะ
ในการแบบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ยังคงอยู่กันที่ประเทศเมียนมาและกำลังพาทุกท่านนะคะตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าวัดค่ะชื่อว่าวัดงาทัดจี เป็นสถานที่ที่มีรูปแกะสลักของพระพุทธรูปค่ะหมอบีที่สร้างมาจากหยกขาว
โอ้
ว่ากันว่าสูงเท่ากับตึกห้าชั้นเลย
ห้าชั้นเลย
อยากจะไปชมแล้วใช่ไหมคะ
ครับนี้ถ้าเป็นบ้านเราต้องรับรองต้องมีคนเรียกว่าหลวงพ่อโตแน่นอน
เพราะว่าองค์ใหญ่องค์โต
ครับ
นะคะเดี๋ยวไปชมความสวยงามกันด้านในเพราะว่าทรงเครื่องกษัตริย์ด้วยค่ะองค์นี้ไปค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาถึงด้านในแล้วเราก็ได้มายืนใกล้ชิดมากค่ะกับองค์พระงาทัตจีนะคะซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ค่ะหมอบีจะเข้าใจว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาจากหยกขาวเนื่องจากว่าประเทศพม่าเนี่ยเขาเขาดังอยู่แล้วในเรื่องของหยกแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็คือสร้างมาจากปูนโดยปกติทั่วไป
ครับ อืม ครับ แต่ว่าสวย
ใช่
งดงามดูเป็นเงาเงาก็เลยดูเหมือนหยกขาว
ใช่ ก็ทำช่องไฟไว้ด้านบนนะเป็นกระจกเนี่ยพอส่องลงมาปั๊บก็เหมือนกับเป็นหยกที่ส่องประกายแบบนั้นใช่ค่ะ
อ่า นวลนวลเนาะ สวยครับ
แล้วก็จะรู้จักในชื่อหนึ่งคือเป็นพระพุทธรูปห้าชั้น
อืม
คือสูงเท่ากับตึกห้าชั้นแบบนี้ค่ะแต่
สูงเลย ศรัทธาอีกแล้ว
ศรัทธาอีกแล้วค่ะ
ศรัทธาของผู้คนนี่แบบมันสุดยอดมันทำอะไรก็ได้จริงๆแล้วเครื่ององค์อะไรขนาดนี้ก็เรียกว่าทรงกษัตริย์
ค่ะ วันนี้เป็นแบบทรงกษัตริย์ค่ะ
เราเนี่ยดีเห็นขนาดเนี้ยเราบอกว่าเป็นทองคำเปลวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
ใช่ค่ะที่แปะที่จีวร
ด้านหลังเนี่ยที่มีความวิจิตรโอ้โหเป็นไม้แก่ไม้สักนะครับนั่นน่ะอืม
ค่ะ แล้วก็มีความเชื่อที่ว่าที่นี่ค่ะอะไรก็ตามที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีต่างๆ งูจะเลื้อยเข้ามาตะขาบจะเลื้อยเข้ามาสัตว์มีพิษต่างๆ
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณนี้ได้ และที่นี่เคยไฟไหม้มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วค่ะหมอบี
อืม
ไม่หมดนี้เลยนะคะ
อืม
แต่ยังคงเหลือพระหงาทัตจีเอาไว้ เพียงองค์เดียวที่ไฟไม่ไหม้ จากวัดหงาทัตจีค่ะ ที่เราได้ไปชมพระพุทธรูปเนาะ
ครับ
สูงห้าชั้นทรงเครื่องกษัตริย์งดงามแล้ว
อืม
เราจะมาชมความงดงามต่อ
นี่ก็ใหญ่
ใหญ่เลย ใหญ่อลังการเลยแล้วก็เขาเรียกว่ามีความงดงามที่สมส่วนมาก
ไม่ได้ใหญ่เฉพาะร่างกาย
ค่ะ
ตา
โอ้ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ชื่อว่าวัดเช่าทัตจี หรือว่าพระนอนตาหวาน
ตาหวาน
ที่คนไทยขนานนามกันเพราะว่าดวงตาค่ะดวงพระเนตรของพระพุทธรูปขมอบี
ครับ ใหญ่
ใหญ่
หวานจริง
หวานแล้วก็คือปกติเนี่ยเขาจะทำเป็นดำเฉยๆใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเหมือนมีประกายอยู่ในตา
ๆอ่ะ อ๋อแล้วก็ทรงนี้เนาะปางนี้เขาเรียกว่าทรงสีหสายญาติ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่สายญาติธรรมดา
สีหสายญาติคือตอนดั่งราชสีห์ยิ่งใหญ่ถึงราชสีห์ไง
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของสีหสายญาติอ่าแล้วก็
อ๋อ
การนอนท่านี้คือถ้าเป็นคนธรรมดาเรานอนได้นะนอนท่านี้คือสามารถดำรงสติได้ดีจะมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ คือที่ไหนคะ
เท้าครับ
โอ้พระบาทของพุทธรูปโดยทั่วไปจะทำเป็นธรรมดาเป็นเท้าธรรมดาไม่ได้วาดไม่ได้เติมแต่งอะไรไปแต่ที่นี่
ก็มีนะคือคือหลายๆที่แต่ในประเทศไทยหลายที่เขาจะทำแต่สัญลักษณ์นั่นคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ อ่าไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเท้าหรือพระบาท
ค่ะ
ของพระพุทธเจ้าตรงนี้เนาะแล้วก็เอ๊ะทำไมอย่างแรกเลยก็คือที่เป็นเรื่องของศิลปะ
ค่ะ
ว่าเขาพยายามทำให้อ่อนชดช้อยเหมือนเหมือนคนจริงๆเวลานอนเท้าก็จะไม่ได้เสมอ
ไม่เสมอกันค่ะ
สัญลักษณ์หรือโลโก้ที่ปรากฏขึ้นอยู่บนบนพระบาท
ค่ะ
บาทของพระพุทธองค์เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของมงคลหนึ่งร้อยแปดซึ่งนอกจากการที่ทำให้ตัวเองเป็นมงคลแล้วเนี่ยก็ยังพูดถึงว่าจะทำยังไงให้ตัวเองอ่ะเป็นเทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้จะมีสัญลักษณ์ตนตัวแทนต่างๆว่าเราจะทำตัวยังไงอะไรยังไงหรือว่าจะเคารพบูชาไงให้มันแบบได้เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรก็ว่าไปก็เป็นที่มาของมงคลหนึ่งร้อยแปด
อ๋อ ค่ะ ร้อยแปด
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
และตอนนี้ค่ะหมอบีแต่ก็ได้พาหมอบีมาถึงจุดไฮไลท์
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่สำคัญที่สุดเลย
ยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่
<laughs> ที่สูงความยิ่งใหญ่เลยนะคะหนึ่งในห้ามหาบูชาสถาน
ครับ
เมืองย่างกุ้งถ้าเกิดมาแล้วแล้วไม่มาที่นี่ไม่มาที่มหาเจดีย์ชเวดากองถือว่า
มาไม่ถึง
มาไม่ถึงประเทศเมียนมานั่นเองนะคะเห็นว่าสถานที่นี้ค่ะมีจุดที่ควรที่จะมากราบไหว้สักการะขอพรด้วยนะคะมีความสำคัญเป็นมาอย่างไรหมอบีเชิญเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆผมว่าคนก็น่าจะรู้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่คนแบบมาคือมาทั้งนักท่องเที่ยวก็ตามคนมาด้วยความศรัทธาก็ตามคือมาจนเขาเรียกว่าทุกซอกทุกมุมเนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อยากจะให้ความหมายละกันว่าที่นี่มีความพิเศษความหมายของที่นี่เนี่ยก็คือมีพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ที่ถูกสร้าง้ขึ้นมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนสร้างเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันพิเศษยังไงแล้วทำไมถึงเป็นเก้า
โอ ค่ะ อ๋อโดยรอบนี้เลยเหรอคะ
รอบๆนี้ก็จะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆบางจุดก็เห็นได้ด้วยตาบางจุดก็ต้องดูผ่านจอเพราะว่าเขาเก็บไว้ข้างบนเพราะคนไหว้เยอะเกิน
ค่ะ องค์ไหนคะที่อยู่ด้านบน
คน เนี่ย
ไหนๆเราก็ไม่เห็นแล้วหมอบี
เดี๋ยวองค์แรกเนี่ยเดี๋ยวพาไปเลย
เดี๋ยวพาไปเลยนะคะ
องค์แรกนี่คือเขาถูกเก็บซ่อนไว้ข้างบนเพราะเขาบอกว่าคนขอแล้วมันได้แล้วมันตีกันมันแย่งกันเพราะโอ้โหของกันเยอะเหลือเกิน
อ๋อ ค่ะ
องค์แรกเราไปดูกัน
ศักดิ์สิทธิ์มากถ้างั้น
ครับ
หมอบีพาหนูไปเลยค่ะ พระพุทธเจ้ากับกุสันโธ
ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้
ถ้าเกิดหาทางออกไม่เจออยากจะได้ความแก้ไขในชีวิตเนี่ยนะคะอยากได้พรอันประเสริฐก็จะมาขอจากพระและปอและนี่เอง พระพุทธเจ้าชินอิสกนะค่ะเป็นเรื่องราวที่ว่าเป็นพระธุดงค์สมัยพุกามค่ะหมอบีที่ได้มีอิทธิฤทธิ์แต่ว่าเกิดเหตุทำให้ตาบอด
อืม
ตัวนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้แต่ว่าพอตาบอดแล้วเนี่ยเราบรรดาลูกศิษย์อะค่ะก็พยายามไปหาตามาเพื่อที่จะมาใส่แทนเพื่อท่านก็ตั้งจิตว่าถ้าเกิดว่าได้ตามาแล้วอะค่ะแล้วสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งท่านจะสืบทอดพระพุทธศาสนาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา
ตามใส่ให้
และตอนนี้ค่ะก็คือจุดบริเวณของโพโพอ่อง โพโพอ่องเนี่ยตามคติความเชื่อของชาวเมียนมานะคะก็คือเป็นหนึ่งในบรมครูซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์สำเร็จวิชานะคะชาวเมียนมาเชื่อว่าเวลาที่ได้มากราบไหว้ท่านโพโพอ่องเนี่ยก็นิยมที่จะมานำลูกประคำมาค่ะหมอบี
อืม
แล้วก็มานับให้ถึงร้อยแปด
อืม
แล้วก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิจิตให้นิ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้มานั่งสมาธิตรงนี้แล้วบูชาท่านโพโพอ่องแล้วนับลูกประคำครบหนึ่งร้อยแปดแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับการได้สร้างเจดีย์หนึ่งองค์ องค์ชินมัทีพญา
อืม
สร้างโดยกษัตริย์ชื่อว่าชินมัที
อืม โอเค
แล้วพระพุทธองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในพระสมปรารถนา
อืม
เพราะว่าตอนที่ท่านสร้างไว้เนี่ยนะคะท่านได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าใครก็ตามที่มากราบสักการะขอพรค่ะจะได้ความสมประสงค์เหมือนกับชื่อองค์องค์ชินมัทีเลย
โอเค
จุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปชื่อว่าซันดอตวีน
อืม
จุดนี้เป็นจุดที่ความเชื่อว่าก่อนที่จะประดิษฐานพระเกศาธาตุในองค์เจดีย์ชเวดากององค์ใหญ่ค่ะมีการล้างพระเกศาธาตุชำระล้าง
จะเอามาล้างก่อนแต่ต้องล้างตรงนี้อ๋อโอเค
ที่จุดนี้ใช่ค่ะ ก็เลยว่าใครก็ตามที่ได้มาเนี่ยก็เหมือนกับจะได้จิตใจใสสะอาดได้มีการล้างบาปล้างทุกข์ไป
อืม อืมครับ
เป็นจุดที่นิยมค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตรีนะคะชื่อว่าพระนางชินซอปูหรือว่าถ้าเกิดคนไทยเวลาไป
อืม
search จะขึ้นชื่อว่าเชงซอบู
เชงสอภู
ใช่ค่ะท่านเริ่มใส่ศรัทธาในพุทธศาสนามากจนกระทั่งว่านำเอาทองคำนะคะถวายโดยที่น้ำหนักเท่าตัวของพระองค์เลย
โอเค อ๋อนี่คือคนต้นกำเนิดในทำตำงานในตำนานอืมเป็นคนในตำนานบอกว่าอยากจะบูชา
ใช่ค่ะ
ก็เอาทองคำ
ค่ะเท่าน้ำหนักตัว
หนัก หนักเท่ากับตัวเองเลยโอ้
ใช่ค่ะ มาถวาย
โอเค
จุดที่มีรูปปั้นของพระพุทธรูปเวยสาซอจีค่ะหมอบีด้านหลังของเรานี่เองแต่ว่าจุดต่างของที่นี่คือทางด้านบนค่ะหมอบีมีการทำรูปปั้นของเหล่าวิทยาธรเอาไว้
อืม อ่า
ซึ่งตามความเชื่อค่ะเขาว่ากันว่าเหล่าวิทยาธรเนี่ยฝึกสมาธิสติปัญญามีกรรมฐาน
อืม
แล้วก็มีความสามารถในด้านการปรุงยาหาสมุนไพร ชื่อว่าพระพุทธรูปปตาชินค่ะ
ประการสุดท้าย
ค่ะ
ที่เราสวดกันว่าภควา
พระควา
ภควา
ก็คือองค์นี้
ก็คือภควาเป็นการบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถจำแนกแจกจ่ายธรรมะไปได้อย่างทั่วถึงได้อย่างกว้างขวางด้วยสิ่งที่ท่านรู้นั้นก็สามารถแผ่เผยแผ่ไปได้กว้างขวางไปได้ก้าวไกล
อ๋อ ค่ะ อืม
นี่ก็คือคำว่าภควาครับ
และนี่ก็คือพุทธคุณทั้งเก้าค่ะ และสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะติดตามรายการทัวร์ดีๆแบบนี้ค่ะสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ best international dot com หรือทาง Facebook Fanpage TikTok มีนะคะ YouTube ก็มีค่ะหมอบีช่อง
อืม
Best Channel นั่นเองนะคะขอบพระคุณนะคะสายการบินนกแอร์บินตรงเลยค่ะคุณหมอบีจากดอนเมืองมาจนถึงย่างกุ้งใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆโอ้โหสบายมากเลยพร้อมกับโรงแรมดีๆของเราโรงแรมสมิธพาร์ควิวย่างกุ้งค่ะห้องสวยสะอาดวิวดีด้วยเพราะเป็นวิวมงคลวิวของมหาธาตุเจดีย์เจดีย์ชเวดากองนั่นเองค่ะ
อืม ชั่วโมง อย่างนี้เลย ติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะครับทางททบห้า
ค่ะ
ดูช่องห้ากดเลขห้า
ค่ะ
ครับกับรายการบันทึกท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เวลาดีๆกำลังแหม
หมอเจาะเลย
happy เลย สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกๆวันเสาร์นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะยังไงแล้วเวลาหมดจริงๆแล้วค่ะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตกล่าวอำลา โดยใช้คำว่า มิงกะลาบา
เปิดประตูสู่เมียนมา บินตรงสู่ย่างกุ้ง สักการะสามมหาบูชาสถาน พระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระมหาเจดีย์ชเวมอดอ พระธาตุอินแขวน ขอพรเทพทันใจ เดินทางทุกสัปดาห์ เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อ Best International หรือแฟนเพจ Best International หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายที่มีสัญลักษณ์ Best ใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพครับ โดยโครงการนี้นะครับจะเป็นการเสริมสร้างพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งธนาคารออมสินได้มีการร่วมมือกับนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษา ในการร่วมพัฒนาบูรณาการ และเป็นการนำกระบวนการที่มีความทันสมัย มายกระดับ และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมวางจำหน่ายในท้องตลาด และเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่าน อยู่ที่ตำบลวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีครับ โดยได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากน้องๆมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ผมนาวินนะครับศาสตร์ทรัพย์ครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านของตำบลวิหารแดงครับผมเริ่มต้นในการก่อตั้งกลุ่มคนเอาถ่านนะครับก็คือเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตั้งตั้งแต่ชุดแรก เจ็ด คนจนปัจจุบันนี้มี สิบห้า คนแล้วนะครับเราก็มีน้ำส้มคั้นไม้นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือจะมีเรื่องสบู่ถ่านไม้ไผ่นะครับที่เผาในอุณหภูมิมากกว่า
อืม อ๋อ
หนึ่งพัน องศา จุดเด่นมันก็คือจะเป็นการขจัดรูขุมขนนะครับหรือเซลล์ที่ตายแล้วนะครับให้ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มขึ้นเนียนขึ้นมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็มาช่วยในการที่งานวิจัยอย่างเช่นในเรื่องกลิ่น
ครับ
ว่ากลิ่นไหนคนที่ชอบมากที่สุดสองคือรูปแบบจะเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมก้อนวงรีก้อนวงกลม
อา อืมอืม
อันนี้ครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าความต้องการของเขาเป็นแบบไหนเราก็พยายามผลิตแบบนั้นออกมา ก็สามารถไปต่อยอดในส่วนของการที่เราจะไปเพิ่มในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้นอาจจะเป็นทรงอื่นนะครับมากกว่าทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยตามงานวิจัยหรือกลิ่นที่มันสามารถที่จะอาจจะมีกลิ่นใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ให้เป็นช่องทางให้ลูกค้าได้เลือกมากขึ้นครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ แปด ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม สองนะครับแล้วก็ผ่านช่องทางเพจนะครับก็คือคนเอาถ่านตำบลวิหารแดง
และนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพและสำหรับชุมชนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่เราขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับและในสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพที่ไหนพวกเขาจะรวมตัวกันทำผลิตภัณฑ์อะไรนะครับต้องรอติดตามชมกันครับวิกฤตทำให้คุณล้มโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพทำให้คุณลุกได้อีกครั้งธนาคารออมสินพร้อมเคียงข้างคนไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม